พี่น้องมาเบิ่งคนหล่อ ป๊าดพระโอรสน้อยกาฟิวมันคือพระเอกเกาหลีคักแน่แท้ลูก
สวัสดีครับผม
ป๊าดมารอคักรอแน่รอโพดรอโพแท้ เป็นบ่าวเจิ้นเทินปีนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ชุดเขา นี่ไงพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ปี๊ด รอบ่พี่น้อง ผู้ดีครับ
เตรียมตัวถ่ายโปสเตอร์ครับวันนี้
บอกเกาหลีมันใช่ไหมเขาอยากใส่ชีโย
เออ
ซูโซตอนเนาะเขาเป็นพระเอกเกาหลีเนาะป้าดพระเอกหนุ่มหมอลำใจเกินร้อยนะครับ อ่าพระเอกกาฟิวน้องกาฟิวปีนี้เป็นสินสมุทรด้วยเนาะลูกเนาะ
ครับ เป็นสินสมุทรครับปีนี้
มีลำสองเรื่อง
แม่นครับ เป็นสองเรื่องครับปีนี้
พระอภัยมณีครับอ่า โอ้ย มันเป็นตลอดใส่เขาแล้วมันเป็นตลอดแห้งแห้งแห้งงามแต่ลูกมันก็ได้เต้นมันก็แห้งแห้งงามดู
ครับ แฮ่งแยงแฮ่งงามแฮ่งเบิ่งแฮ่งงามแฮ่งจ้องแฮ่งแจ่มได้ใจแท้น้อ
พูดน่ะเพื่อนน่ะ
แฮ่งแยง แฮ่งงามอ้ายอยากสิถามว่าในหัวใจไปแล้วบ่
เออ แล้วก็ร้องเพลงหน้าเวทีพร้อมนะครับพี่น้องคือปีนี้น้องกาฟิลทำแบบคล้ายๆแบบว่า
ครับ
หลายรูปแบบแห้งเทิง
ครับ
อ่าเต้นแม่นบ่ลูก
เต้นครับ
เป็นแดนเซอร์ครับเป็นแดนเซอร์แล้วก็
ครับ
อ่า ร้องเพลงแล้วก็รำเรื่องพร้อม
ใช่ครับแม่นครับผม
อยู่นำพี่น้องจนสอดแจ้งฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายบักหลากาฟิวนะเด้อครับเด้อขอบคุณครับผมบ๊ายบาย
แม่นครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ